พิจารณาอุดและนิจ ผู้ใดมีดาวเคราะห์อันประจำวารเกิดของตน เนื่องด้วยลัคนาคือ บาปเคราะห์ อาทิตย์ อังคาร เสาร์เป็น 5 ศุภเคราะห์เฉพาะศุกร์เป็น 7 จันทร์หรือพฤหัสเป็น 8 พุธเป็น 9 แก่ลัคนา แม้เป็นมหาอุดก็ชื่อว่านิจ ว่าชะตาแตก ให้ถอยทรัพย์ทั้งปวง อัตเคราะห์นั้นแม้อยู่ในราศีอุด ถ้าอยู่ในองศาเกินกว่ากำลังตน ท่านว่าไม่เป็นอุด เช่น 1 อยู่เกินองศา 6 และนิจถ้าอยู่ในองศาเกินกว่ากำลังของคู่ธาตุ เช่นเสาร์อยู่เกินองศา 6 หรืออาทิตย์อยู่เกินองศา 10 ท่านว่าไม่เป็นนิจ ดัง เคราะห์ที่เบียนลัคนา อัตเคราะห์อยู่ในดวงชะตาที่ท่านว่าเบียนลัคนาคือ อาทิตย์อังคารพุธเป็น 3 เป็น 12 แก่ลัคนา จันทร์พฤหัสเป็น 12 แก่ลัค ศุกร์เป็นจันทร์เป็น 7 เป็น 12 แก่ลัค เสาร์เป็น 1 เป็น 2 เป็น 5 แก่ลัค ราหูเป็น 2 เป็น 4 เป็น 12 แก่ลัค ถ้าองศาแก่ให้พยากรณ์ตามอัธยาศัยเถิด อัตเคราะห์เหล่านี้ถึงจะเป็นเกษตร มหาอุดอุจจวิราช โยคองเกณฑ์ก็ดีก็ย่อมเบียนแล พบคำทำนายเฉพาะเสาร์เป็นอุดในลักษณะนี้ว่าชอบทำการสงครามดี ทายนิสัยที่เบียนลัคนา อาทิตย์เป็นนิจและอยู่ที่เบียนมารดาเป็นทาสเขา มิฉะนั้นตัวเองเป็นทาสเขา ถ้าองศา 10 เป็นทางเขาแต่น้อย ถ้าองศา 20 เป็นทางทานเขาเมื่อกลางคน ถ้าองศา 29 จะเป็นทาสเขาเมื่อแก่ จันทร์ผู้หญิงจะเบียดเบียนแม้องศา 27 หรือ 29 ก็เบียน อังคารว่าเป็นข้าสมณะ เมื่ออายุ 30 มักจะผิดด้วยเมียท่าน ถ้าหาพระเคราะห์ดีมิได้ อย่าค้าเหล็ก แม้นได้สิ่งสิ้นไว้มิคงเลย พุธไร้ทรัพย์มักพลัดที่อยู่ ลูกชายหญิงมักเบียดเบียน เสาร์จะเข็ญใจหากินยากนัก มักเป็นคนง่อยเปลือย มักตกเรือจะจากที่อยู่ เช่นตกในเงื้อมมือข้าศึก แล้วจะกลับคืนมา ใจมิอาย มักมากในเมีย ชอบกินเหล้าของสดของคาว มักอาศัยญาติอยู่ แต่เขาไม่เอาใจใส่ พฤหัสญาติชังนัก ได้ยากเมื่อน้อย ถึงรู้ศาสตร์อาคมก็ไม่ปรากฏ มักไม่พอใจในความรู้ของตนนั้น จำนงอันใดใคร่ได้สิ่งอื่น ไร้ลูกเมีย ถึงมีผู้พอใจก็หย่าเสียไม่ได้ สุขทุกข์พอกลบลบกัน ราหูเป็นทาสท่านเข็ญใจกว่าญาติ มักเป็นความเป็นหิตเป็นฝี มักบาดเจ็บ เป็นที่เกลียดชังแก่คนทั้งหลาย ไร้ความกรุณา ถ้าเป็นองค์โยกองค์เกณฑ์แก่ลัคนา ร้ายแล้วกลับจะได้ดี สุขเข็ญใจไร้ลูกเมีย ดวงอุจจวิราช ลักษณะอัตเคราะห์เป็นอุจจวิราช ให้สังเกตว่าดาวเคราะห์อยู่ในราศีอันเป็นวินาศแก่มหาอุด เป็นที่นิยมกันดีว่า คืออาทิตย์เป็นอุจจวิราชชอบทำราชการ รอบรู้ราชกิจต่างๆ จันทร์เป็นเสน่ห์แก่มหาชน เป็นเจ้าชู้ เป็นที่พึ่งแก่ชนทั้งหลาย อังคารชอบทำนาดี ถ้าเป็นทหารก็เป็นนักรบอย่างดี ชนะศัตรู พุธมีเดชมีทรัพย์ เป็นที่รักของหมู่ญาติ เสาร์เพียรพยายามดี เก็บหอมออมริบดี มีทรัพย์มั่งคั่งกว่าตระกูล พฤหัสมีความรู้ดีเป็นอาจารย์ ถ้ารับราชการจะมีวาสนาเป็นครูหลวง ราหูมีชื่อเสียงในวิทยาการ เป็นทหารดี บ้างว่ามีลักษณะเหมือนเสาร์ ศุกร์รู้หลักรู้ธรรม มีทรัพย์มาก ถ้าค้าขายจะเป็นพ่อค้ามั่งคั่ง ถ้ารับราชการจะมีวาสนา หลักอุจจวิราชและราชาโชค ให้คุณและโทษละม้ายคล้ายคลึงกัน ถ้าดาวเคราะห์อันองค์ใดเป็นเดชสีมนตรีดีนัก ถ้าเป็นกาลกินีร้ายนัก ดาวเคราะห์ร่วมเกษตรและอุด ชะตาผู้ใดแม้มีเกษตรมหาอุดหรืออุจจวิราชก็ดี แม้นมีบาปเคราะห์ตัวใดเข้าอยู่ด้วยหรือเล็งก็ตามย่อมถอยทรัพย์สี่ประการ ถึงจะได้ก็ได้ด้วยเข็ญ ไม่ถาวรเลย ได้แล้วเสียเล่า ศัตรูมักเบียน หากมีศุภเคราะห์อยู่ด้วยหรือเล็งก็ดี ย่อมได้อุดมทรัพย์ทั้งสี่ประการแล ทรัพย์ทั้งสี่ประการคือข้าทาสเงินทองสุขภาพและเครื่องบริโภค ดวงราชาโชค ดาวเคราะห์เป็นราชโชคมีลักษณะดี เพราะให้คุณเป็นที่นิยม คืออาทิตย์เป็นราชโชค เป็นที่นิยมในราชการ จันทร์เป็นที่นิยมของผู้ใหญ่ อังคารเป็นที่นิยมของท้าวพญาและสมณพราหมณ์ พุธคือมหาจักรเหนือข้อ 57 เป็นที่นิยมของนางพญา เสาร์ใจกล้าหาญ คนทั้งหลายนิยมให้เป็นหัวหน้า พฤหัสเป็นที่นิยมของนักปราชญ์ ราหูเป็นที่นิยมของพวกหัวไม้ ถ้าเป็นนักเลงจะรวย ศุกร์เป็นที่นิยมของประชาชน ดวงตรีโกณ ดาวเคราะห์สถิตราศีเช่นนี้เรียกว่าตรีโกณ บางทีเรียกเพี้ยนว่าตรีกูล อยู่ในนิยมว่าดีแสดงลักษณะเช่นว่าเสาร์เป็นตรีโกณเป็นคนขี้อายคล้ายหญิงแต่โกรธร้าย และพฤหัสเป็นตรีโกณมีลักษณะเหมือนเกษตร บางตำรามีราหูด้วย ตำราหนึ่งอยู่ 1 อีกตำราหนึ่งอยู่ 9 และทายลักษณะเหมือนเสาตรีโกณ ในดวงข้อ 41 ก็แสดงคล้ายรูปนี้ ราศีตรีโกณมีต่างๆกันฉะนี้ ข้าพเจ้าได้ยินท่านที่สมัครเล่นผู้หนึ่งอธิบายเป็นความเห็นเอกชนพอได้เหตุผลน่าฟังอยู่ มติของท่านคือ คำว่าตรีโกณก็บอกเนื้อความแปลอยู่ชัดแล้วว่าสามมุม ดวงชะตาอันมี 12 ราศีนั้น ถ้านับโดยปัจจประวัติ คือทีละ 5 จะตั้งต้นแต่ราศีไหนก็ตาม ก็จะได้สามมุมเสมอ เช่นตั้งต้นที่ราศีเมษ ดาวเคราะห์ดวงชะตาใดอยู่ในที่รับกันเป็นสามมุมฉะนี้ แต่ดาวเคราะห์ในเรือนชะตานั้นต้องเป็นคู่ธาตุคู่สมพลหรือคู่มิตร มิฉะนั้นเป็นดาวเคราะห์ที่เคยประจำราศีธาตุเดียวกัน เช่นมีพุธเสาร์และศุกร์เคยประจำราศีธาตุดินรับกันเป็นสามมุม คอควายเป็นเกษตร คอระฆังดาวเคราะห์นั้นจะต้องกุมหรือเร็งลัคนา งองูคุณสมบัติของตรีโกณนี้ ท่านผู้ออกความเห็นเคยสังเกตมาว่า เจ้าชะตาเป็นคนหลักต่างๆ สุดแต่ลักษณะดาวเคราะห์ คือความคิดเป็นหลักบ้าง ถิ่นฐานเป็นหลักบ้าง หรือโภคทรัพย์เป็นหลักบ้าง ดวงมหาจักร ภูมิเมษ ดวงมหาจักร ภูมิกันจันเมษ พฤกษ์เสาร์ พุธเนาสิงห์ ศุกร์ธนูครูพิจิตร มังกรอสุรา ทิวากรกฎ ลักษณะดาวเคราะห์เป็นมหาจักร นิยมกันว่าดี แม้ดาวเคราะห์ใดก็ตามจรมาเป็นราศีดังแสดงไว้ข้างบนนี้ ท่านว่าเป็นมหาจักร ถึงเป็นกาลกิณีกุมลัคนา ก็ยังยกย่องว่าดีตามโครงว่า ภูมิกันจันเมษแม้นราศี พฤกษ์สถิตเสารีอยู่ไซ พุธสิงห์โดยมีศุกร์อยู่ธนูนา กาลกุมลักให้กับฟื้นผลคุณ กาลกินีในเป็นมหาจักรถ้าไม่กุมลัคนาร้ายนักแล ดาวเคราะห์ใดเป็นเดชสีมนตรีดีนักแล ผู้หญิงจันทร์เป็นมหาจักรจะเกิดวันไหนก็ตาม มักได้ผัวชั้นสูงเสมอ ถ้าเกิดวันพุธด้วยย่อมได้ฐานะสูง เช่นเป็นคุณหญิง ท่านผู้หญิง ถึงอื่นๆจะเสียก็ไม่ต้องคำนึง ต่อให้หาบของขายมาเดิม อังคารเสาร์ราหูมหาจักรเป็นกาลกิณีร้ายมาก เว้นแต่ในราศี กิตะ และมีพฤหัสเป็นมหาจักรอยู่ด้วยก็คุ้มได้ ครูพิจิตรคมคายไม่ขยาดขี้ทอ ส่งสูงอย่างเดียวกับจันทร์เมษ อันที่สี่นามรูป วิญญาณปัจจยานามรูปัง วิญญาณเป็นปัจจัยนามรูป ครั้นโลกมีธาตุครบทั้งหกบรรจบด้วยวิญญาณธาตุ ซึ่งเป็นมหาตมันคือวิญญาณดวงใหม่ มหาตมันนั้นก็ทำหน้าที่บันดาลส่วนแห่งธาตุทั้งสี่คือไฟดินลมน้ำ อันแยกกันอยู่ให้ผสมกันบนพื้นธรณีเป็นมหาภูตรูป แล้วก็แผ่ซ่านออกไปวิญญาณน้อยๆ ออกเป็นวิญญาณน้อยๆ เรียกว่าชีวาตมัน มาสิงสู่อยู่ในมหาตภูมิรูป เพื่อมีความรู้สึกนึกคิดอันเป็นนามธรรม เป็นอันว่าวิญญาณได้ก่อกำเนิดนามรูปขึ้นด้วยประการฉะนี้ นามรูปนั้นคือที่สมมุติเรียกว่าตัวตน สัตตบุคคลอันเกิดมาบนธรณีตามที่เห็นกันอยู่ ขอยกตัวอย่างด้วยเทวดาเคราะห์ทั้ง 8 องค์ ผู้ถือกำเนิดในพิภพนี้ ชาติสมภพ อันนี้ก็จะเป็นนิทานชาติเวรนะคะ พยากรณ์ว่าถ้าอาทิตย์จรถึงเสาร์ไซร้ว่ามีผู้จะคิดร้ายตน และตนจะได้พึ่งผู้ใหญ่เพื่อชำนะท่าน ถ้าราหูต้องเสาร์ทายดุลกัน ถ้าเสาร์ต้องราหูจะได้มิตรใจร้าย ถ้าราหูต้องอาทิตย์ว่าจะจากที่อยู่ และลูกเมีย ถ้าพฤหัสต้องราหูว่าจะเสียครึ่งหนึ่ง ถ้าอังคารต้องอาทิตย์ให้เกรงหัวแตก เลือดจะตก บ่มีว่าจะตกจากที่สูง บ่มิว่าจะผิดจากชู้เมียท่าน ฝ่ายจันทร์ก็เป็นศัตรูต่อพฤหัสผู้บิดาแต่ครั้งนั้นมา และอาทิตย์กับพฤหัสก็เป็นมิตรแก่กันมาแล ถ้าอาทิตย์จรถึงพฤหัสว่าจะได้มิตรสหายมาก และจะได้ทรัพย์สมบัติและลูกเมีย ถ้าอังคารจรถึงจันทร์ให้เกรงจะหลงด้วยชู้เมียท่าน บ่มิจะจากที่อยู่ พ่อแม่และลูกเมีย ถ้าพฤหัสถึงพฤหัสให้เกรงปาก เขาว่าผูกเวรแก่ตน ถ้าจันทร์อังคารพฤหัสจรมาต้องกันว่าศัตรูเก่าจะดูหมิ่น อังคารก็เป็นมิตรด้วยศุกร์ ถ้าอังคารกับศุกร์จรมาต้องกันว่าจะได้มิตรสหายผู้ดี ถ้าไข้จะพลันหาย ฝ่ายศุกร์กับเสาร์ก็เป็นศัตรูต่อกันมา ถ้าศุกร์จรมาต้องเสาร์ว่าท่านจะเบียดเบียนตน แต่นั้นมาพระราหูก็เป็นศัตรูต่อพระพุธ ถ้าพระราหูกับพระพุธจรมาต้องกันไซร้ให้เกรงเขี้ยวงาพรามีดเลือดจะตกจากตน ฝ่ายพระจันทร์กับพระพุธก็เป็นมิตรกันมาแต่ครั้งนั้น ถ้าจันทร์กับพุธจรมาต้องกันไซร้ว่าจะได้มิตรสหายและของต่างๆ ถ้าราหูจรมาต้องจันทร์ไซร้ท่านว่าคนทั้งหลายจะเอ็นดู ถ้าจันทร์ต้องราหูว่าคนจะดูหมิ่น ถ้าจันทร์และจันทร์จรมาต้องกันว่ามิตรจะทำโทษ จะเจ็บอกเจ็บใจ อย่าเดินทางไกล ถ้าเสาร์กับราหูจรมาต้องกันว่าจะได้มิตรสหายมาก ถ้าเสาร์กับจันทร์ว่ามิตรจะให้โทษ พระอาทิตย์กับพระอังคารก็เป็นศัตรูต่อกัน ถ้าอาทิตย์และอังคารจรมาต้องกันให้เกรงหัวจะแตก ท่านจะเป็นศัตรูต่อตน อาทิตย์จรมาต้องอังคารว่าจะเป็นตาระซาง กินของหมักติดค้างจะเจ็บคอและเจ็บปากแล ถ้าจันทร์จรมาต้องพฤหัสว่าจะเจ็บอก ห้ามอย่าเที่ยวทางไกลจะเป็นโทษเพราะด้วยอาหารแล ถ้าอังคารและเสาร์จรมาต้องกันจะได้ความลำบาก ห้ามอย่าจากที่มิดี ถ้าอังคารและเสาร์จรมาต้องกันว่าจะเจ็บเท้าเจ็บมือจะถูกเสี้ยนหนาม ถ้าราหูจรมาต้องอังคารให้เกรงไฟจะไหม้เรือนและตัวด้วย ถ้าอังคารจรมาต้องพุธจะเจ็บฟัน ห้ามกินเนื้อจะปวดท้องปวดศีรษะ